สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวกุ้งไทยทุกท่านนะคะ วันนี้น้องมาเที่ยวที่บ้านพี่แทนอิสลาเลยนี่นะคะ วันนี้พี่แทน มีอะไรมาโชว์คะพี่
สาหร่าย ready to eat
Ready to eat Ready to eat อ๋อ
ครับ คือเหมาะสำหรับร้านอาหาร
สาหร่าย เขา
ผ่านการแปรรูปเรียบร้อย
ก็คือสาหร่ายที่อยู่ในบ่อเลี้ยงกุ้งของเรานั่นเอง
สาหร่ายพวงองุ่นครับ
อ๋อสาหร่ายพวงองุ่นนี่นะคะอ๋อนี่แปรรูปเรียบร้อยแล้ว
แปรรูปเรียบร้อยสามารถเก็บได้นานกว่าสาหร่ายสดนะฮะขนส่งได้สะดวก
อืม อ๋อ
ไม่เน่าไม่เสีย
ค่ะ จริงๆแล้วพี่แทนเนี่ยแพ็คมาเป็นอย่างนี้เลย
นะฮะ ครับครับ
อา
อันนี้
นี่ นี่คือถุงเขาเลยนะคะ
ฮะ
เวลาจะรับประทานทำไงคะพี่
ก็มาแช่น้ำธรรมดา นะครับมันก็จะเกิดการออสโมซิส
ออสโมซิสเลยค่ะ
ออสโมซิสก็คือดึงน้ำกลับเข้าไป อันนี้ผ่านการดึงน้ำออก
อ๋อ อันนี้ผ่านการดึงน้ำออก
มันก็เลยเก็บได้นาน นี่ใส่เข้าไปปุ๊บออสโมซิสมันก็เลยพองกลับเข้ามา
ใช้เวลานานเท่าไหร่คะพี่
2 นาที
2 นาที
พองกลับขึ้นมาใหม่
นี่มันอะไรสิดๆหรือยัง
ประมาณ 3-4 เท่า
ออสโมซิส
ออสโมซิสออสโมซิสก็คือว่าความเข้มข้นของสารละลายข้างนอกกับข้างในไม่เท่ากัน
อืม อืม
ความเข้มข้นของสารละลายที่น้อยกว่าก็จะวิ่งเข้าหาเซลล์ที่
เข้าอืม
มีความเข้มข้นของสารละลายมากกว่า
เฮ้ยพี่ดูเหมือนมันขยับได้ด้วย
มันเด้งครับ
ก็คือมันออสโมซิสไวมาก
ออสโมซิสไวมากครับอันนี้น้ำแรกมันก็ยังเค็มอยู่
อืม อ๋อมีน้ำแรกน้ำสองด้วยเหรอคะ
ถ้าชอบเค็มก็น้ำเดียวล้างนะให้มันดึงน้ำรอบเดียวก็พอ
อ้อ
ถ้าไม่ชอบเค็ม
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ก็สองน้ำ
มายึกๆๆๆมายึกๆๆๆเขาชอบสาวๆนะคะเนี่ย
ตัวซน ชอบสาวๆ
เห็นสาวๆมาแล้วก็มาเลย
อันนี้น้ำแรก ก็เดี๋ยวขออนุญาตเททิ้งก่อน
ทำไมอะลองชิมน้ำแรกก่อนได้ไหม
ได้อ่ะ
อา
มันก็เด้งแล้วล่ะ
แต่จริงๆถ้าให้เด้งกว่านี้
ถ้าให้ดีเนี่ยคือ
ต้องสองน้ำ
น้ำสองแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
เอานิดเดียวลองเฮ้ย
ชิมได้เลยแข็งเป๊กนั่นแหละ
พี่ นี่มันเหมือน
เหมือนก็เหมือนสดนั่นแหละ
สดเลยนะ
ไอเนี้ยคือเราจะคุมคุณภาพได้ง่ายกว่า คุมคุณภาพของสาหร่ายได้ง่ายกว่า
นี่ยังไม่ถึง 2 นาทีเลยพี่
เรื่องความสะอาดเรื่องอะไรจะคุมได้ง่ายกว่า
อ๋อ
ชิม
อืมไม่เห็นน้อง
เค็มหน่อยอันนี้เค็มหน่อยอันนี้เค็มหน่อย แต่กรอบกรอบกรุบกรุบอะไรได้ยินเสียงกรุบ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  กรุบไหมกรุบไหม
อืม กรุบ
เดี๋ยวเอาน้ำสองแล้วกัน
เฮ้ปกติแล้วอร่อยถ้าเกิดว่าไม่ทำขบวนการเนี้ย Ready to eat
มันเก็บ ได้ประมาณแค่ ไม่ถึง2 วันเรียบร้อย
อืม
เสียหายหมด
ค่ะ
นะฮะอันนี้เหมาะสำหรับร้านอาหารเวลาลูกค้าดูสี ฮะสวยไหมเดี๋ยวเอาน้ำสอง
เฮ้ยพี่มันพองเหมือนสาหร่ายสดเลยอะ
ก็เหมือนสิเหมือนสิ อันนี้เป็นเทคนิคญี่ปุ่นเดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้อีกที
นี่นะคะบ้านพี่แทนสวยมาก นี่ อยู่ใกล้บ้านน้องเองนะคะ <laughs> ที่ปากเกร็ดนะคะ พี่แทนเนี่ยก็เลี้ยงกุ้งอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ชื่อดังมากเพราะว่า ทำกิจกรรมหลายๆอย่าง รวมทั้ง เป็นคณะกรรมการอยู่ใน สหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งลุ่มน้ำท่าทองด้วยนะคะ
มาแล้ว
ทำก็เป็นคนเลี้ยงกุ้งดำที่เก่งมากที่สุดคนหนึ่ง ทำไส้เดือนก็มูลไส้เดือนก็เก่งมากที่สุดคนหนึ่ง ตอนนี้ นะคะมาทำ
เอาใหม่ นี่น้ำสอง
สาหร่ายพวงองุ่น Ready to eat ด้วย
ก็จะกรอบ เข้าได้เซเว่นมาไหลดังงานนี้
<laughs> พี่นี่น้องจะบอกให้
ว่า
จริงๆเค็มๆมันก็อร่อยดีนะ
ก็แล้วแต่อันนี้น้ำสอง
น้ำสอง มีน้ำแข็งด้วย
มีน้ำแข็งอันนี้จะกรอบ
ทำไมต้องใส่น้ำแข็ง
อัน มันจะกรอบ แล้วก็ถ้าใครมันอาจจะมีกลิ่นคาวนิดนึงบางคนอาจจะไม่ชอบพอใส่น้ำแข็งปุ๊บมันก็จะกลิ่นมัน
หาย
จะกินลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลองดู
ไหนลอง
เดี๋ยว
เอาชิ้นเล็ก
ยังมีอีก
ฮะ
ยังไม่จบ
ขอเวอ
กินไปก่อนกินไปก่อน
ร์ชันที่สองก่อน แม่เสียดายอยากถ่ายหน้าน้องตอนกินให้ดู ความเค็มหายไปเลย เดี๋ยวเค็มนิดนิดนิดเดียวเอง เค็มแทบไม่มีเลย ที่เขานิยมเอาไปทำส้มตำกันเนี่ย
ครับ
คืออะไรอะพี่
คือถ้าไอตัวนี้แหละเวลาทำส้มตำปุ๊บพอ
ก็คือต้องเอาแบบเค็มๆหรือแบบไม่เค็ม
ส้มตำเนี่ยเขาจะใช้สาหร่ายสดพอสาหร่ายสดปุ๊บไปเจอน้ำส้มตำปุ๊บมันก็จะแฟบ เพราะความเข้มข้นของสารละลายในเซลล์ของพวงองุ่นเนี่ยมันน้อยกว่าส้มตำ
มันออกมันก็ออกไปในน้ำส้มตำ
ปุ๊บมาเจอน้ำส้มตำมันก็แฟบเลยทีนี้
อ๋อ
เขาเลยต้องแยกสาหร่ายกับน้ำส้มตำออกจากกันเวลาเสิร์ฟ
อ๋อแล้วเวลาจะกินค่อยราดอ๋อ
เวลาจะกินค่อยหยอดข้างบน อันนี้ลองกินอันนี้
เข้าใจละ
สูตรญี่ปุ่นอันนี้เป็นไฮแลนด์
ไอ้ไอ้ <laughs> มาไม่เกี่ยว
อันนี้ลองชิมอันนี้
<laughs> นี่คือ
อันนี้คือซอสงา
ซอสสลัด
ซอสสลัดงาของญี่ปุ่น
ทำไมเราต้องกินกับสลัดงา กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหม
ก็ได้แต่อันนี้เด็ด วาซาบิยิ่งเด็ด
เด็ดใช่ไหมขอเด็ดก่อนแล้วกันนะ
ลองเลย
เฮ้ยพี่มันกรอบมากเลยนี่
กรอบดิกรุบเลยดังกรุบกรุบกรุบมาเลี้ยงกินแล้วดังกรุบกรุบกรุบ
อืม อืม
โอ้โหดังถึงนี่เลย
ใช่ไหม
ดังกรุบถึงนี่เลยเป็นไง
อร่อยนะเหมือนกินสลัดเลยอ่ะ
เนี่ยลูกพี่ติดแล้วเนี่ย
มีลูกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> เพิ่งขึ้นจากน้ำ
<laughs> เฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
ไงเด็ดไหมเด็ดไหมเด็ดไหม อ่า
อืมแม้ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดลองชิมนะเจ๋งเลย
อืม อ่า คืออันเนี้ยมันเหมาะสำหรับพวกร้านญี่ปุ่น
ทำสลัดใช่ไหม
อันเนี้ยเหมาะสำหรับร้านญี่ปุ่น
อืม
ร้านอาหารญี่ปุ่น
อืม
เวลาลูกค้ามาสั่งเราเก็บไว้ในตู้เย็นใช่ไหมแบบนี้เราเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยลูกค้าที่เป็นร้านอาหารเราเก็บไว้ในตู้เย็น เวลาจะเสิร์ฟ
พริกหน้าแบน
เวลาจะเสิร์ฟปุ๊บ
อืม
ลูกค้าสั่งเราไม่จำเป็นต้องสต็อกสาหร่ายสดในร้านใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
สาหร่ายสดเนี่ยดูแลรักษายาก
อืม
เราก็อันนี้มาปุ๊บเปิดซอง ปุ๊บ ลงน้ำแช่
แช่ ไม่ถึง2 นาที
ไม่ถึง2 นาทีได้ทานแล้วเรียบร้อยสะอาด
เออใช่แล้วก็คือผ่านกระบวนการทำแบบนี้นี่เทคโนโลยีของญี่ปุ่น
อ่ะฮะ เป็นเทคนิคญี่ปุ่น
อืม
เทคนิคญี่ปุ่น
เจ๋งมากอ่ะแล้วพี่แทนทำนี่เจ้าแรกเลย
<laughs> ไม่ใช่หรอก <laughs> อย่าบอก
อย่าบอก
อย่าไปบอกไม่ใช่เจ้าแรก
นี่แบรนด์นี่เลย IRF IRF
ไม่ใช่เจ้าแรกหรอก อ่า
ย่อมาจากอะไรคะพี่
อิสราพรฟาร์ม
อิสราพรฟาร์ม
อ่า
นี่ ชื่อคุณพ่อไอ้ยา
ชื่อพ่อ อ่าอ่า
คุณพ่อกับคุณแม่รวมกัน
อ่าสมาร์ทสนธิทำนองนั้น
โอ้ยนี่จะสอนภาษาไทยเลยเนี่ย
อ่าคุณพ่อชื่ออิสราคุณแม่ชื่ออาพร
<laughs> ค่ะก็เลยกลายเป็น
อิสราพรแต่ว่าอันเนี้ยอิสราฟาร์ม
อันนี้ใช้คำว่าอิสราฟาร์มอืมค่ะ
อ่า ก็เดี๋ยวคุณน้องเอาไปทานแล้วกัน
อันนี้ ค่ะก็จริงๆถ้าซื้อเนี่ยตอนนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะพี่แทน
ก็ผ่านน้องจิ๊บก่อนแล้วกันน้องจิ๊บก็เป็นคนดูแลจัดการทุกอย่าง
อ๋อเบอร์โทรศัพท์เอาเบอร์พี่แทนมาก่อนละกัน
เบอร์โทรศัพท์ 0851334144
0851334144 นี่เบอร์พี่แทนเลยเหรอคะ
ครับครับ
ผู้หญิงอย่าโทรมาจีบเด็ดขาดนะพี่แทนเขามีแฟนแล้วขอบอก
โอ้หลายเรื่องหลายเรื่อง
<laughs> นะคะโหก็นี่แพ็คมาอย่างนี้ปริมาณถุงหนึ่งอย่างนี้
อันนี้ขีดหนึ่งมันน่าจะพองได้สักประมาณ3-4 เท่า
โอ้จริงอ่ะ
ก็สะดวกอ่ะขนส่งสะดวกเบา
เออเพราะว่าอันนี้ก็คือนี่ออกมาอย่างนี้นะคะถุงหนึ่งขีดหนึ่ง
อ่า ขีดหนึ่ง
อืมพอง3-4 เท่า
ประมาณ3-4 เท่า
และราคาเนี่ยก็อยู่ในเรทเดียวกันกับสาหร่ายสดหรือเปล่า
ถ้าเท่ากันอ่ะ
เท่ากัน
แต่ว่าเก็บง่ายกว่า
อืมสะดวกแล้วก็เก็บได้นาน
สะดวกในการจัดส่งไม่มีการเสียหายระหว่างขนส่ง
จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นไหม
ไม่จำเป็นครับอยู่ข้างนอกได้สบาย
ไม่จำเป็น อืมก็คือเอาไว้ที่อุณหภูมิปกติ
shelf life น่าจะอยู่ประมาณสัก3-4 เดือนอย่างน้อย
โอ้ย3-4 เดือนเลย
ฮะก็เหมาะสำหรับลงในเซเว่นอ่ะ
เออไอ อย่าพูดเสียงดัง <laughs> ค่ะก็เหมาะสำหรับนะคะก็ร้านอาหารอะไรก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ
ลองดู
อ่านี่พี่คะถ้าสมมติว่าน้องชอบกินแบบเค็มๆอ่ะก็น้ำเดียวก็กำลังดีเนาะ
น้ำเดียวก็พอฮะ
อืม
ก็กินกรุบๆนะ
อืมรู้สึกว่ามันจะกรอบกว่าสดอีกมั้งเนี่ย พอกันไหม
คือสดเนี่ยต้องไปกินที่บ่อ
สดต้องกินที่บ่อ
เพราะระหว่างการขนส่งน่ะ คือมันจะมีน้ำที่ระเหยไป
อืมมันก็เลยจะไม่สดก็เลยไม่กรอบ
สมมติคุณสั่งกิโลเนี่ย
อืม
ฮะมาถึงที่คุณบางทีคุณชั่งใหม่เนี่ยมันไม่ถึงกิโลแล้วเพราะมันมีการคายน้ำ
โอ้ยน้ำมันไหลออกขนาดนั้น
มันมีการคายน้ำ นะฮะ
อืม พี่
ก็ อันนี้ก็มีวันนั้นก็มีลูกค้าจีนมาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
จะสั่งสดไปจีน
อืมพอไปถึงจีน
ก็น่าสน ก็เขาก็อาจจะไปลงในถังใหม่
เพื่อดูดน้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง
ลงถังแล้วก็เป่าอากาศ
อืม
มันก็จะดูดน้ำกลับเข้าไป
อ๋อแต่ว่าขนส่งมันลำบาก
ขนส่งก็ไม่ลำบากถ้าไปแล้วบริโภคภายในสัก 2-3 วันนี้สบายๆอันนี้ที่จริงแล้วเนี่ยสาหร่ายสดพี่ก็ส่งพิษณุโลกอยู่นะ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ขนส่ง14-15 ชั่วโมงก็ไม่มีการเสียหายโดยที่ว่าไม่ต้องใช้วิธีกรรมแบบนี้
พี่แทนมันหมดแล้วอะ
ก็หยอดใหม่ ติดกินแล้วก็ติด
<laughs> เอออร่อยจริงๆอ่ะ
คือเมื่อกี้
ยิ่งกินกับน้ำจิ้มอันนี้นะ
คุยกับน้าหมอแล้วน้าหมอบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
อืม
ไอ้ที่ได้แน่ๆเนี่ยคลอโรฟิลได้แน่
อืม
ไอ้ตัวอื่นนี่ก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
ดูเนี่ยระหว่างมันเด้งเนี่ยดู ถ่ายได้เลยเนี่ยมันเด้ง
อืม
กำลังเด้งขึ้นเนี่ย
ไวมากเลย
พองแล้ว
เมื่อกี้เห็นแล้วพี่เอาส้อมออกพี่เอาส้อมออกน้องเห็นทำไมป่ะ มันเหมือนขยับได้อ่ะจริงๆมันก็คือระบบกระบวนการออสโมซิสคือดูดน้ำเข้าอะนะ อืม ถ้าเกิดแช่ในน้ำแข็งแบบนี้น้ำแรกยังเค็มอยู่ไหม
ก็ยังเค็มแล้วแต่บางคนถ้าชอบแต่วิธีการน็อกแบบนี้มันก็จะดีอย่างก็คือว่ามันจะสะอาดขึ้น
อืม
สาหร่ายมันจะสะอาดขึ้น
อืม แล้วสีเนี่ยกลับเป็นสีเดิมเลยนะ
เอ
ตอน
ถ้าดองไม่นานหมายถึงว่าถ้าใช้วิธีนี้แล้วก็ถ้า
อืม
ทำแล้วไม่ได้เก็บนานเนี่ยสีมันก็เหมือนธรรมชาตินั่นแหละแต่ถ้าคุณเก็บนานหน่อยแล้วสีอาจจะเปลี่ยนไปบ้างแต่ว่าคุณภาพก็ยังเหมือนเดิม
อืม อืม รสชาติเหมือนเดิมอืม
ก็ญี่ปุ่นเขาก็กินกันแบบเนี้ย
อุ้ยดูดิพอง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 
ญี่ปุ่นเขากินกันแบบเนี้ย
เหรอโหอย่างนี้ลูกค้าญี่ปุ่นเยอะแน่เลย
แล้วใครจะส่งสาหร่ายสดได้ตลอดไม่มีทางแล้วช่วงหน้าฝนเนี่ย
อืม
สาหร่ายมันตาย
อืม
แล้วคุณจะเอาสาหร่ายที่ไหนส่ง
อืม
ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้คุณจะเอาสาหร่ายที่ไหนส่ง
ไอ้ยะ
แล้วหน้าฝนเนี่ยเหมาะมาก
อืมใช่ใช่โหนี่
หน้าฝนสาหร่ายพี่ยังตายเลยอ่ะ
อืม
ฮะเนี่ยเด้งละ
ค่ะ
เด้งละ
แล้วตอนนี้นะยิ่งกรมประมงก็ส่งเสริมให้
ครับ
เลี้ยงสาหร่ายเขาเรียกใช้คำว่าเลี้ยงหรือปลูกดีพี่
เออ เลี้ยงสาหร่ายดีมั้ง น่าจะเลี้ยง
<laughs> เลี้ยงสาหร่ายในบ่อกุ้งนะคะ
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยใน งานวิจัยของญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ปี 2005 เนี่ยการเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นกับกุ้งกุลาดำซึ่งวิจัยโดยนักวิจัยชาวญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
สามารถ เลี้ยงร่วมกันได้เรียกว่า co-culture
อืม
ซึ่งจะทำให้กุ้งเนี่ยปลอดโรค
อืม ค่ะ
โตดี
อืม แล้วก็ที่ฟาร์มพี่แทนนะคะใครเคยติดตามข่าวน้องประจำเนี่ยจะเห็นว่ากุ้งกุลาดำฟาร์มพี่แทนนี่ตัวอย่างบิ๊กเลย
<laughs> ก็
ใช่ไหมคะเอ้ยมีตัวอย่างดูอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ในตู้มันแข็งอยู่อ่ะ
อ่ะ เอามาดูมาดู
อย่าเลย โอ้ย
ค่ะก็กุ้งกุลาดำของพี่แทนนะคะก็เลี้ยงร่วมกับสาหร่ายนะคะก็น้องเคยเอาโพสต์ให้ดูแล้วกุ้งเนี่ยขายขนาด ประมาณ10 ตัวโลเลยขายตัวละ100ไอ้ยะ อือหือก็โดยการเลี้ยงร่วมกันนะคะกับสาหร่ายนี้เอื้อประโยชน์จริงๆอ๋อค่ะนี่นะคะ
งานหลายอย่างเกินทำไม่ทัน
นี่ยังไม่ได้แพ็คสูญญากาศแต่ปกติเวลาขายให้ญี่ปุ่นนี่ก็จะแพ็คเป็นสูญญากาศ
ถ้าแพ็คสุญญากาศ มันจะดูดี
อืม
ถ้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อันนี้คือ
ทำ ทันเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
กุ้งกุลาดำที่ฟาร์มเลยใช่ไหมคะพี่
ที่ฟาร์มฮะ
ที่ใช้เลี้ยงร่วมกับสาหร่ายนี่นะอ๋อ
ก็เลี้ยง อันนี้ไม่สวยเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันต้องแพ็คสุญญากาศก่อนแล้วค่อยมาแช่แข็งแล้วคราวนี้มันจะไม่มีน้ำแข็งเกาะแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะดูดี
แต่อันนี้พี่แทนเอาไว้มากิน
ไว้มันเนี่ยมากิน
พี่แทนคะ ไม่ใช้ละมั้ง
<laughs> เอาเดี๋ยวมาลองชิม คือ
<laughs>
กุ้งที่เลี้ยงระบบนี้เนื้อมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะเพราะว่า
พอกินปุ๊บน่ะวันนั้นน่ะมีทางฝรั่งคนซื้อมา
ค่ะ
เอาไปให้เขาลองปุ๊บเขาจะกัดหัวก่อนเลย
เออเพราะว่า
จะรู้เลยว่ากุ้งเนี้ยดีหรือไม่ดี ทั้ง
โอ้ถ้ากัดหัวแล้วมันเป็นไงพี่
พวกที่ว่า เขาจะรู้เลยว่ากุ้งพวกนี้มันอร่อยคุณภาพขนาดไหนเขาจะกินที่หัวก่อน
เออ
กัดคำแรกเนี่ยเขาแกะไอ้อะไรนะเปลือก
อ๋อตรงนี้เหรอ
ออกปุ๊บเขางัดปุ๊บเขากัดทันทีกรุ๊บ เขาบอกเลย
ไอ้ตรงที่เป็น
ยกนิ้วขึ้นหรือยกนิ้วลง
เนื้อมันๆหน่อยอะเหรออ๋อ
ตรงนั้นเลยเขาจะรู้ทันทีเลยว่ากุ้งเราดีไม่ดี
อ่าเดี๋ยวต้องลองต้องลอง
ทันที
นี่เลี้ยงกี่วันคะพี่
โอ้นี่เหรอ8 เดือนแล้วมั้ง
8 เดือนเหรอคะ 10 ตัวโลขายตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่อยๆเลี้ยงไป ค่อยๆเลี้ยง ยังตั้งราคาไว้70 100นึงอะไรเงี้ย
อ๋อตั้งไว้100เวลาซีนนะคะขาย
เล่นเล่นเล่น
เวลาขายส่งรู้สึกไม่เล่นแล้วพี่นะ <laughs> ค่ะก็สังเกตว่ากุ้งของพี่แทนเนี่ยคือสามารถเลี้ยงเป็นไซส์ใหญ่ได้ตลอดนะคะเพราะว่าพี่แทนเลี้ยงร่วมกับสาหร่ายนี่เองสาหร่ายเนี่ยที่อยู่ในบ่อก็สามารถนำมาจำหน่ายและมีการพัฒนาสินค้าเข้าไปเรื่อย
ไม่ล็อกไม่ล็อก ฝัน ตอนนี้ให้เพื่อนที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์
ๆค่ะ
ส่งสาหร่ายที่ว่าเป็นผงนะฮะจากที่เพชรบุรีจากกรมประมงที่เพชรบุรีส่งมาแห้ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ปกติแล้วไอ้สาหร่ายพวกเนี้ยเวลาเขาผลิตเนี่ย เขาจะทิ้งประมาณ 70% เขาใช้ได้แค่
โอ้
30%
ค่ะ
เขาคัดทิ้ง
อืม
ไอ้ของที่คัดทิ้งอ่ะก็เลยคุยกับเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่ามันน่าจะไปทำอย่างอื่นได้ปกติของที่เขาคัดทิ้งเนี่ยเขาจะไปทำปุ๋ย
โอ้
หมักทำปุ๋ยบอกมูลค่าในการทำปุ๋ยสาหร่ายเนี่ยมันไม่กี่ตังค์
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถไปแปรรูปเป็นขนม หรือว่าเครื่องสำอางได้เนี่ยอย่างเพื่อนเนี่ยเมื่อกี้ให้
ค่ะ จะเพิ่มมูลค่าได้มากกว่า
เมื่อกี้เพื่อนก็พัฒนา ครีมรังไหมอันนี้เขาจะเก่งเรื่องเครื่องสำอางก็เลยถามเขาดูเผื่อทำอะไรได้บ้างเขาก็เอาไปคุยกับที่แลบดู
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าจะทำอะไรได้บ้างไอ้ตัวครีมสาหร่าย
อืม ค่ะก็เดี๋ยวคราวหน้าน้องมาคงได้มีสาหร่ายมาพอกหน้าอันใหม่
ก็ลองดูแล้วก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนว่าเขาจะทำได้ไหม
ค่ะ
มันจะคุ้มไหมอะไรเงี้ยนะฮะแต่เป็นสาหร่ายที่เขาพูดตรงทิ้ง
อืม ค่ะค่ะ อืมค่ะ
เป็นของเหลือจากกระบวนการผลิต
อ๋อค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือ
กว่าจะได้แบบนี้มาเขาทิ้งไปต้องทิ้งเยอะ ไม่ได้ทิ้งน้อยหรอก
อืม ค่ะค่ะ
ทิ้งไม่ใช่น้อยๆอันนี้เขาเรียกเกรสเกรสก็คือเกรดเอ
อืม ก็คือเกรดเอแล้ว
เกรสเรียกเกรส
อ๋อค่ะ พี่แทนคะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าในบ่ออ้าวแอบกินซะงั้นไหนเอาว่าเอาให้น้องกินไง <laughs> พี่แทนคะถ้าสมมุติว่าในบ่อกุ้งขาวเนี่ยก็สามารถใช้สาหร่ายเลี้ยงกุ้ง
ในกุ้งขาวก็ในที่เพชรบุรีจะเลี้ยงบ่อแยกใช่ไหมครับเป็นบ่อรีไซเคิลแล้วก็บ่อเลี้ยงแต่ที่จริงแล้วเนี่ย
ได้ไหม อืมค่ะ เป็นบ่อน้ำต่างหากเลยไม่ได้เอาไปให้ลง
ในเนี้ยวิตามินทั้งนั้นที่จริงก็อย่าเลี้ยงอย่างเดียวคุณบางทีก็คุณก็โยนให้กุ้งกินบ้างรับรองว่ากุ้งกิน
อืม อ๋อ อ๋อแต่กุ้งกุลาดำเวลาพี่เอาไปปล่อยเนี่ยกุ้งกุลาดำกินใช่ไหมคะพี่
แล้วมีประโยชน์ด้วย ก็กิน ก็คือพี่มีโรงแพ็คกุ้งด้วยไง
อ๋อ อืมค่ะ
วันนั้นก็ที่พังงาก็
โรงแพ็คกุ้งเขาเรียกว่า packing house
packing house มี
อา
packing house
ค่ะ
ก็ packing house ที่พังงาก็เอากุ้งดำมาขังไว้
ค่ะ
เสร็จแล้วผมก็ส่งสาหร่ายไปให้เพื่อนทานที่นู่น
ค่ะ
ไอเด็กในไลน์ก็ผลิตก็ โยนสาหร่ายลงไป <laughs> ในบ่อกุ้งดำ
ค่ะ ค่ะ
แป๊บเดียวปุ๊บกุ้งก็อึมันสีเขียวๆ
อ๋อค่ะก็คือกุ้งกิน
<laughs> กุ้งกินสาหร่าย เราก็จะเห็นว่าไอ้สีของ
เอ่อ
ขี้กุ้งอ่ะมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
แสดงว่ามันกิน
ค่ะค่ะอ๋อนั่นแสดงว่านี่เสริมกันจริงๆนะคะ
มัน
นอกจาก
ก็คือ
ได้กุ้งเนื้อคุณภาพแบบนี้แล้ว
ก็คือพี่ก็คิดว่า อย่างที่เวียดนามที่ว่าพี่ไปดูงานมาเมื่อ
ค่ะ
ออกงานที่ ของ งานซีฟู้ดที่ฮ่องกงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเดือนกันยามั้ง
ค่ะ
ไอ้บูธถัดไปใกล้ๆเนี่ยเป็นของเวียดนามนะฮะ
อืม
บริษัทเวียดนามเนี่ยเขา ตั้งชื่อกุ้งเขาว่าเซลวา
แปลว่า
shrimp เซลวาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นภาษา โปรตุเกสหรือเปล่าแปลว่าป่า
ค่ะ อืม
เซลวา shrimp ก็คือเลี้ยงกุ้งในป่าโกงกาง เขาเลี้ยงกึ่งธรรมชาติ
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วกุ้งเขาเป็นกุ้งอินทรีย์แล้วขายดีนะพอตั้งมี
อืม
story มีอะไรปุ๊บกุ้งเขาขายได้ดี
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วพอผมไปดูงานที่นั่นกลับมาผมก็คิดเฮ้ยถ้างั้นเอามั่งนะ เราก็ต้องมี story ของเรานะฮะ
อา
เขาปลูกในป่าโกงกางใช่ไหม
อา
นี้เราก็ปลูกในป่าสาหร่าย
ไอ้หยา <chuckles>
ก็เหมือนกันเด็ดกว่าด้วยเพราะสาหร่ายเนี่ยสมมุติสาหร่ายโลละ300
เออ ค่ะ
ใช่ไหมฮะเอามาให้กุ้งกินเนี่ยโอ้โห story ดีมาก
อา
สาหร่ายโล300มาให้กุ้งกินแล้วกุ้งมันจะโลเท่าไหร่
ไอ้หยา เออแต่ว่ากุ้งของพี่แทนนะคะจะสังเกตเวลาน้องเคยชิมนะคะเวลาเอาขึ้นมาทำสดๆเนี่ย
อ่า
เนื้ออร่อยมากทีเดียว
มันก็ขึ้นอยู่อะ
นะคะก็จะเนื้อหวานมากเลยแล้วก็เนื้อแน่นทีเดียวน้องก็เลยว่า
มัน
มีผลซึ่งกันไหมคะเนี่ย
อยู่ที่ดินที่น้ำ นะฮะถ้าดิน ดินดีน้ำดีมันก็จะดีแล้วก็มันก็มีพวกอาหารเสริมพวกเนี้ย
อืม
กินเข้าไปด้วยมันก็จะโอเค
ค่ะ ค่ะก็โห
อืม
เดี๋ยว กุ้งตัวนี้นะคะรวมทั้งในถุงนั้นนะคะ
เอากลับไปกิน <laughs>
ในถุงกุ้งนั้น <laughs>
ถุงสาหร่ายมีถุงมีเครื่องสำอางกลับไปอีก
ไอ้ยาแหมอย่าบอกสิ
อ่า <laughs>
<laughs> อย่าบอกสิเรื่องเครื่องสำอางแหม
มีครีมพอกหน้ามีมาร์กหน้าเออ
วันนี้ no no น้องมาดูเรื่องสาหร่าย
เออ
Ready to eat นะคะก็คือเห็นตั้งแต่ทีแรกแล้วแต่ว่าพอมาชิมแล้วค
กินืได้
อในใจคิดว่าไม่คิดว่าพอพองออกมาแล้วมันจะอร่อยแบบนี้
มันจะสวยอะมันสวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม
อืมใช่ อันนี้ถือว่าเป็นเกรดเอเลยเฮ้ยพี่ของหนู <laughs> ค่ะขอบคุณพี่แทนมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ในวันนี้เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วอืมไปแล้ว ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เรื่องอะไร
ก่อนไปเบอร์โทรศัพท์ 085
133
133
4144
4144 นะคะโอเคถ้าใครสนใจก็นี่เลย
อ่า อ่า
สาหร่าย Ready to eat นะคะ ทำเองกับมือ
เออให้เพื่อนทำให้บริษัทเขาทำให้
อ๋อค่ะหมายถึงเลี้ยงเองกับมือแล้วก็กุ้งนี่ด้วยนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่แทนได้นะคะพี่แทนรูปหล่อมาก
ให้บริษัทเขาทำ อืม อันนี้มันต้องไปจดอย.ยังไม่ได้จดอย.
อ๋อก็เตรียมถอมกำลังอยู่ในกระบวนการ
ไม่ได้จดอย. อ่า อ่าแปรรูปต้องคุณต้องไปจดอย.
อืมค่ะก็ยังอยู่ในกระบวนการที่พี่แทนเตรียมทำอยู่นะคะ
อืม อืม
ก็ใครสนใจก็ติดต่อพี่แทนได้เลยนะคะขอบคุณพี่แทนมากนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับสวัสดีครับ